ห้าสองเนาะ ห้าสองห้าสาม สองสองปีสามปีมาเนี้ยเนาะที่จะคัดค้านกันมาเต็มๆเนี่ย
อย่างเกิดฝนตกดินสไลด์ดินถล่มท่วมบ้านทางรัฐก็จะโทษว่าชาวบ้านตัดไม้ทำลายป่านี่นี่คือคำแก้ตัวของรัฐบาลของเจ้าหน้าที่ ถ้าสมมติว่าเอ่อถ้าสมมติว่าอย่างดินสไลด์เนี่ยเขาจะโทษว่าชาวบ้านตัดไม้ทำลายป่าแต่นี่นายทุนขุดดอยขุดเขาอ่ะทำลายเขา เขาโทษก่อนโทษนายทุนก่อนเขาจะบอกมีการโทษนายทุน
ต้นชาวบ้านนั่นนะตัดไม้ทำลายป่า
อ่า นี่ก็คือคำแก้ตัว คือชาวบ้านเป็นแพะรับบาป
อืม หมายถึงว่าการให้สิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากรพูดถึงพูดถึงป่าพูดถึงแร่ชาวบ้านโดนกีดกันอยู่ตลอด
แม่นแม่นแม่น
โดนตั้งคำถามโดนจับตามองแต่พอทีนายทุนนี่ให้เปิดหน้าดินใช้เลย
เจ้าเจ้า
ชาวบ้านมันบ่มีสิทธิ์บ่มีอันนี้จะไปเอาได้หรอกบ่มีผู้ชาวบ้านมันบ่มีเงิน ก็แค่ทำไมหากินอยู่กับป่าป่ากับชุมชนมันจะกู้กันมั้งก็อ่าก็แค่เนี้ยชาวบ้านที่จะได้กินได้ใช้ก็แค่นี้ละ
ครับ อืม
เราก็ใส่ว่าเป็นต้นน้ำที่ว่าทำไร่ไถนาแค่นั้นนะ
อืม
ดีที่สุดแล้ว
แล้วอย่างข้อวิตกของชาวบ้านเกี่ยวถ้าถ้าถ้ารัฐอนุญาตให้มีเหมืองขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านวิตกสิ่งที่ชาวบ้านกลัวที่สุดมีอะไรบ้างครับ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยก็ต้นน้ำเขาลูกเนี้ยมันเป็นต้นน้ำของที่ว่าเลี้ยงชีวิตบ้านแม่ถอดนี่หมดบ้านนะถ้าทำตรงนี้หมดสิทธิ์
ทั้งชีวิต ทั้งชีวิตเลยนะ
สามหมู่บ้าน แต่บ่ได้บ่ได้อยู่แค่สามหมู่บ้านนะมันจะพ่วงไปถึงหมู่บ้าน
หมดสิทธิ์ อืม
ทั้งอำเภอแล้วนะอำเภอนี่ไปหมดแล้วนะอำเภอเถินก็แค่สิบกว่ากิโล
รอบ
คือเขาเขาลูก
นึง
ผัดกันพูด
นี้ เออเขาลูกนี้ถ้าขุดแล้วเขาถามแล้วว่าเขาลูกเนี้ยแล้วดินนะมันจะไหลลงลำห้วยหรือว่าจะไหลขึ้นฟ้า
ครับ อื
อ่าคิดง่ายๆแค่เนี้ย
ม
ชาวบ้านยังพูดได้อยู่
มันก็ต้องลงลำห้วยหมดไหมก็
ครับ
มันก็ต้องมาถมแองหมด
แล้วห้วยนี้ไปถึงไหนครับอะไร
อ่า โอ้ยนี่จะออกแม่น้ำวังเนี่ย
ลงแม่น้ำวัง ท่านก็ฮู้เนาะแม่น้ำวังไปไหนห้องเนาะ
วังก็ลงเจ้าพระยา
แม่นแล้ว
มันพูดยากพูดกับนายทุนนะเขาแห่ทุกวิถีทางนะ
ครับ อืม
อำนาจเงินนะ
ครับ
ขับหัวไป
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มนายทุนเองมีความพยายามทำอะไรบ้างที่จะเอาทรัพยากรตรงนี้ใต้ดินของของชุมชนเนี่ยครับ
มันทุกอย่างละมันจะหาวิธีอะ
อืม
หากเราขอไอ้เรื่องว่าจะคิดว่าจะทำโครงการที่ว่าขอเรื่องลอกแอ่งขุดลอกแอ่ง
ครับ
เขายังจะต้องเอามาเป็นข้อต่อรอง
อืม
ทุกอย่างละ
ครับ
ชาวบ้านก็ได้แต่ต่อสู้เหมือนกันเนี้ย
ขึ้นไปก่อนบอก
บอกว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่
มันสัมได้ตั้งนี้
อืม
แต่ก็ทุกวิถีทางละ
เป็นสัมภาษณ์อู้ตัวตัวอู้ถามไปเลย
ทุกอย่างละต่อสู้ต่อไปละ
ตั้งว่าอย่างชาวบ้านถึงก็
อืม
จนกว่าชีวิตจะหาไม่ละ
ปลาขึ้นไปยังไงล่ะบ้าน
อืม